ทำไมพิธีเรียกวิญญาณที่บ้านดงแม่หม้าย ถึงได้ผีร้ายมาแทนวิญญาณที่ต้องการ เรื่องเล่าขานถึงกลุ่มคนที่อยากลองดีกับมนต์ดำต้องห้าม ณที่แห่งนั้น คืนเดือนดับ เครื่องเซ่นถูกจัดวางกลางวงพิธี ความขลังเริ่มก่อตัวขึ้น ทันใดนั้น กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้ง แรงอาถรรพ์บีบรัด จนทุกคนใจสั่นระรัว เสียงกระซิบเย็นเยียบดังมาจากความมืด เหมือนมีบางสิ่งจ้องมองจากรอบด้าน เงามืดทะมึนก่อตัวขึ้นกลางวงพิธี ดวงตาแดงก่ำจ้องเขม็ง พวกเขาเห็นมันชัดเจน นี่ไม่ใช่ญาติผู้ล่วงลับ แต่เป็นปีศาจร้ายที่ถูกปลุกขึ้นมาจากนรกภูมิ ความผิดพลาดเพียงครั้งเดียว พลิกพิธีศักดิ์สิทธิ์ให้กลายเป็นนรกบนดินทันที เสียงกรีดร้องดังระงม จบลงด้วยความเงียบงัน เหลือไว้เพียงตำนานแห่งความสยอง แล้วคุณล่ะ กล้าพอจะลองเรียกวิญญาณในสถานที่ต้องห้ามเช่นนั้นหรือ